การสมัคร โรตารี่นะครับเพราะผมใช้ชื่อนี้ ผมเปลี่ยนไปใช้ Hotmail แล้วกันครับ เนี่ยตรงนี้ ใส่ชื่อใส่เมลเรียบร้อย แล้วผมก็บอกว่าเราไม่ใช่ robot continue ไป เขาจะแจ้ง เขาจะส่งเมลไป ที่ Hotmail ผมก็ต้องไปเปิด Hotmail อ่าซึ่งผมน่าจะมี Hotmail แล้ว เดี๋ยวผม เช็ค Hotmail ผมก่อนนะครับ Outlook อันนี้ Hotmail ผมอยู่ใน Outlook นะครับ นี่เขาจะมีเมลโรตารี่มา ผมก็เช็ค ที่โรตารี่ แล้ว activate my account ผมก็แตะ activate my account นะครับ มันจะวิ่งกลับมาที่ My Rotary activate account ได้แล้วเห็นไหมครับ เขาก็บอกว่าตัว password เนี่ยจะต้องมี แปด ตัว มีตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ มีตัวเลข not include any ส่วนหนึ่ง ไม่ include ใด ๆ ที่อยู่ใน email address นะครับ ตัวอักษร โดยที่ตัวอักษรเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้อยู่ใน email address ต่อไปก็จะต้อง ตอบคำถามเพื่อความปลอดภัย คำถามเพื่อความปลอดภัย จะมีอยู่ สี่ นะครับสี่ สี่ character นะครับ แล้วก็ไม่ in คำตอบเนี่ยต้องไม่ include full password แล้วก็ not include เนี่ย ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นคำส่วนของคำถาม นะครับ แล้วก็ not include full email address นะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งอีเมล ตั้งรหัสผ่านของผมนะครับ ผมขออนุญาต บังไว้ก่อน นะผมใส่ รหัสผ่านของผมครั้งที่สอง ให้ตรงกับครั้งแรก ผมใส่ครั้งที่สองครบแล้ว ตรงนี้สำคัญครับ security question เนี่ยมันจะมี คำถาม อะไรคืออาหารของคุณ ที่คุณชอบ นะครับ ตอนคุณเป็น ตอนคุณเป็นเด็กใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นคำถามทั้งหมด หลายข้อเลยครับ คุณชื่นชอบภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าผม ถ้าผมชอบเรื่องนี้ ผมก็จะตอบคำถามไป อันนี้เป็นตัวช่วย ตอนที่เราลืมรหัสผ่าน ซึ่ง ถ้าเราตอบตรงเนี่ย เขาก็จะส่งลิงก์ลืมรหัสผ่านไปให้เรา เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้อง ต้องจำเอาไว้ว่าเรา ถามเราเลือกคำถามข้อไหนนะครับ ผมชอบ ภาพยนตร์เรื่อง เรื่องหนึ่งแล้วกันครับ นี่ สมมุติผมชอบเรื่องนี้ แต่จริงๆผมก็ชอบหลายเรื่อง แล้วผมก็ continue เขาบอกว่าอะไรนะ ต้องมากกว่าสี่ตัวอย่างเงี้ย มา ผมใส่คำตอบ ว่าเจมส์บอนด์แล้วกัน เจมส์บอนด์สะกดถูกป่ะก็ไม่รู้นี่ อ้าวโอเค แล้วผมก็ continue นะครับ เป็น success แล้วครับนี่ครับ แล้วเราก็ทำการล็อกอินได้เลยตรงนี้ ผมก็จะเอา อีเมล แต่ตอนนี้คือเราเป็นได้ ตอนนี้สมัครตอนนี้เราเป็นเพียงแค่ สมาชิกของเว็บไซต์ ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของคลับ ผมก็เอารหัสใส่ ผมขอบังรหัสผ่านก่อนนะครับ ผมใส่รหัสผ่านเรียบร้อย ผมก็ sign in ตอนนี้ ตอนนี้ผม sign in ได้แล้ว Your member status โอเค นี่ฮะ แล้วก็ continue เขาถามว่าคุณสถานะการเป็น member ของคุณเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ซึ่ง I am current หรือตอนนี้คุณยังไม่ได้เป็น member ครับ Never been a member of Rotary Club นะต้องเลือกอันแรกอันที่สามก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็น member ที่ไหนนะครับ จนกว่านายกหรือเลขานุการสโมสร เขาจะทำการ add เราเข้าคลับนะครับ ก็ continue อันนี้ อันนี้อาจใช้เวลานิดนึงเพราะว่าถ่ายจากสถานการณ์จริงนะครับไม่ได้ตัดต่อ ตอนนี้เราเข้าได้แล้ว Success your วันนั้นของสมาชิกของพวกเราท่านหนึ่งที่ผมทำให้ เกิดอุบัติเกิดเขาเรียกว่าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติของเว็บไซต์โรตารี่ ก็เลยทำให้ไม่ได้ไปต่อนะครับ ซึ่งอันนี้เมื่อเราเข้าไปที่ My Account เราก็เลือก Profile พอเลือก Profile ปุ๊บเนี่ย ก็จะมี ไอ ดี ตรงนี้นะครับ เอา ไอ ดี พร้อมกับหรือ Email Address นะส่งมาที่สโมสร แต่ทางสโมสรก็จะดึงเข้าคลับให้ ทีนี้เราก็จะเป็นสมาชิกของคลับนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ